กูไม่เอาแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
มีผัวพระเอกแล้วมันช้ำอก
เออ
เดี๋ยวกูจะมีผัวตลกขำทั้งคืน
กูว่าแล้ว กูว่าแล้ว
หลายงานแล้วพระเอกไม่มองกูล่อมันโจ๊กเลย
กูว่าเออว่าแล้วกูว่าแล้วกู
ทำไม
กูสังเกตมาหลายงานแล้วมึงอ่ะ เย้รายการได้ได้มึงอ่ะ
แค่บอกว่ากินเด็กแล้วมันเป็นอมตะ เฮ้ย กูไม่เอาแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
มีผัวพระเอกแล้วมันช้ำอก
เออ
เดี๋ยวกูจะมีผัวตลกขำทั้งคืน
กูว่าแล้ว กูว่าแล้ว
หลายงานแล้วพระเอกไม่มองกูล่อมันโจ๊กเลย
กูว่าเออว่าแล้วกูว่าแล้วกู
ทำไม
กูสังเกตมาหลายงานแล้วมึงอ่ะ เย้รายการได้ได้มึงอ่ะ
แค่บอกว่ากินเด็กแล้วมันเป็นอมตะ เฮ้ย กูไม่เอา